เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2568 ณ ห้องจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนชั้น 1 อาคารสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากร ร่วมให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.อดิศร เนาวนนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในโอกาสเข้าศึกษาดูงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในงานด้านการอนุรักษ์ และส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อยกระดับการพัฒนาท้องถิ่น และการพัฒนาการท่องเที่ยว ทางศิลปะและวัฒนธรรมของท้องถิ่น ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจากนั้นในภาคบ่ายอาจารย์นฤทธิ์ประจงแต่งผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการและบุคลากรของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ได้นำคณะศึกษาดูงานเยี่ยมชมพระนารายณ์ราชนิเวศ ซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของเมืองลพบุรี